ผมนะครับตอนที่เลือกตั้งปี 62 แล้วก็ทุกๆเวทีดีเบตที่ผ่านมา ถ้าผมมีโอกาสได้ขึ้นเนี่ยเมื่อถูกถามต่อประเด็นนี้ตัวผมเองตอบเสมอว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีการล้มล้างสถาบัน และผมบอกในบางเวทีดีเบตด้วยซ้ำว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยมีนโยบายล้มล้างสถาบันผมขอลาออกจากพรรคผมเคยพูดบนเวทีดีเบตไว้แล้ว ผมไม่เห็นด้วยผมคิดว่า สถาบันพระมหากษัตริย์จำเป็นที่จะต้องอยู่กับสังคมไทย เพียงแต่ว่าจะปรับบทบาทตำแหน่งแห่งที่อย่างไร ให้มันสอดคล้องกับคุณค่าสากลในเรื่องประชาธิปไตยครับ
ฝ่ายไอทีของพรรคเองเนี่ยก็มีการพัฒนาระบบและ
ครับ
test ระบบนานแล้ว
อืม
นะครับและขออนุญาตให้เครดิตแบบไม่เอ่ยนามจริงๆเนี่ย อันนี้ต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับระบบบริจาคระบบสมาชิกเนี่ยตรวจพบการจราจรทางเครือข่ายผิดปกติ ความหมายก็คือเราสงสัยได้ว่าและเชื่อได้ว่ามีการแอบโจมตีเว็บไซต์ของพรรคจริงๆ แต่ว่าเอาของเราไม่ลง อาจจะมีช่วงหน่วงๆบ้างที่หลายๆคนเนี่ยส่งเข้ามาเนอะหลังบ้านว่าทำไมระบบมันช้าจังเลยหรืออะไรเลยเนี่ยจริงๆเราถูกโจมตีจริงๆ
เออ เหรอ
อันนี้มีหลักฐานยืนยันนะฮะแต่ว่าเอาไม่ลงเพราะว่าคนที่อยู่ behind the scene อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาระบบตรงนี้
อ่า
จริงๆก็เป็นประชาชนที่อยู่ในสายเทคโนโลยีนะครับที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำเป็นที่รู้จักในประเทศนี้แต่เขาเข้ามาช่วย
อ่า